มาเร็วมาเร็ว เพชร ตีนหอม เนี่ย เนี่ย พี่ มาเร็ว เลือดไปยังหัน เพชร มาทำไมมาทำไม มาเร็วมาเร็ว เพชรมา มีโชคพาน้องมาเร็ว มีโชค เฮ้ย เพชรมาเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็วเข้าเล่น เออ เขาก็นอนไปขี่ตีเงียว ดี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  ยืนดีดีไหมล่ะ อู้ มาหัน อยู่นิ่ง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  อาบน้ำให้นิ่งนิ่ง อยู่เฉยๆนั่งนะนั่งนะ เดี๋ยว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  ตั้งขากัน เดี๋ยว เป็นไงเด้อโอ้ยหน่อ สมซื่อว่าเด็กหน่อยโว้จังอยู่ซื่อ ยืนเฉยๆยืนเฉยๆ ยืนมองงามเลยนี่ ยืนสวยๆยืนสวยๆขาชิดๆขาชิดๆกันนี่ ขาชิดๆกัน ยกขา สวยๆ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 เออ เอาไปอีก เออยืนนิ่งๆสวยๆยืนสวยๆ นี่ นี่ชอบ ยืนนิ่งๆ เฮ้ยสกปรก มันเห็นแต่มันมีสระน้ำให้อาบ ยืนดีๆยืนดีๆ อย่าถอย อย่าเหยียบสายยางนะอย่าหนา ยืนสวยๆขานี่ขานี่ ขาเพียงๆเอ้ย ยืนให้มันรอๆเท่ๆนี่ไหมยืนดีๆ โอ้ ก็ยากแค่ ยืนดีๆยืนดีๆเดี๋ยวว่าอาบให้ดิ ปล่อยให้ห้อนดิ อาเพชร หวีผมหวีผม หวีผม เดี๋ยวแค่หูดิ แค่หู เอ้ย น้อยๆก็มีขี้หู เอ้ย ทางเลย สวย เฮ้ยพี่โชคมานี่ ยืนสวยๆยืนสวยๆ เจ้าหลุดล้อ เจ้าหลุดล้อห่อคำ ยืนดีๆมันฮ้อน เอามาอีกเอามาอีก เอาตุลูยืนดีๆ
โอกาสสิเมือน เจ้ากูก็เมือนหามัน
โชคมานี่ก่อน เฮ้ย เอาเพชรเดี๋ยวเพชรเอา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  เพชรมาพี่ เอ๊ะจอด ได้อาบน้ำแล้ว ถือคิง เอ้ย <laughs> อ่า ฉีดน้ำใส่ดังมึงน้อยๆนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันคือหาวดีแท้ หาวดีแท้
เจ้าเฝ้า เสียงน้ำแม่ดิ
หาวดีแท้เออ เออ
นั่งดี
เออ อากาศร้อน สาน้ำบ่มีก็ต้องอาบน้ำสายยาง เอ้ยเลี้ยงปานลูกปานหลาน เห็นบ่อาบน้ำให้ฉีดน้ำให้ก็เหลือตน ก็สิฮ้อนคือคนนี่ละ อาบน้ำให้ก็ เห่าดองดอง แม่ตุลู นี่แหละครับแม่ตุลู ก็เป็นประจำทุกมื้อนะครับถ้าบ่ติดธุระทั้งใดหรือว่าบ่ยาก ก็จะอาบน้ำให้เพราะว่าเฮาบ่มีสาน้ำ เฮาก็เลี้ยงให้หญ้าให้ฟางตามอัตภาพนะครับ เฮาหักเขาเขาก็หักเฮาคือกัน นะครับเขาฮ้อน ก็คือกันก็เฮาฮ้อนนั่นแหละครับก็ต้องอาบน้ำ ในเมื่อบ่มี บ่อน้ำสาน้ำนะครับในหัวในสวนก็มีแต่ ต้นไม้ต้นไหลนะครับพอได้ปลูก ของอยากของกิน
รู้อยู่ดี
บางมือก็กินอิ่มครับบางมือก็กินบ่อิ่ม นี่แหละครับ น้องไม้ <laughs> เป็นลูกสาวเมียตุลูตัวที่หาครับชื่อว่าน้องเพชรซีเลดเล่า นะครับตั้งชื่อจริงๆ ก็ฉลามเพชร นะครับเป็นลูกตัวที่หาเป็นเพศเมียแต่ว่าหางดอกได้พี่น้องหางดอกก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่า เราเลี้ยงเพิ่นต้องการ เอาเพิ่นเป็นแม่บอกแม่รัก แทนแม่เพิ่นย่ำแม่เพิ่นอายุ หลายขึ้นให้ลูกว่าได้ เฮาก็ได้ลูกสาวเพิ่นไว้นะครับเพื่อที่จะ ให้ สืบนอแท่นแนวคือกันกับคนเฮาเนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีลูกบ่มีเต้า ก็บ่สามารถที่ ให้ลูกให้หลานนะครับสืบทอด ในการอนุรักษ์ งัวควายไว้ ให้พี่น้องได้เห็นกันมือข้างหน้าวิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับ นอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับเป็น งาน หลักงานอดิเรกนะครับแต่เปรียบเสมือนกับคือกันกับธนาคารเดินได้ เอาก็เลี้ยงใส่ใจพอสมควรอยู่ครับ ยามเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยก็เอิ้นหมอมาฉีดหวานฉีดยา นะครับยามบ่มีหญ้าแม่นสิฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องไปเกี่ยวนะครับเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นกิน เอาฟางมาให้เพิ่นกินยามมื้อคืน ครับก่อไฟไล่ยุงให้เพิ่น นะครับยุงกัดยุงหยังกะเฮา บ่มีทุนหลายครับ เอา ที่ พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดพาเลี้ยงนะครับก็ก่อไฟไล่ยุงเพื่อสิ ให้ยุงได้ บ่มากวนเอาถือใจแล่นบักแปดแสนเลยวะนี่เอา เพชร เพชร ก็นำเรื่องเล่านะครับ เลี้ยงกะเชิงอนุรักษ์ละพี่น้องนะครับแต่เขาเลี้ยงหลายตัวบ่ไหวเขาก็แบ่งปันให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นชื่นชอบ ในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาก็ได้แบ่งปันเพิ่นไปนะครับ แต่ถ้าเขาเลี้ยงควายงามนะครับ ก็ ดีอย่างหนึ่งพี่น้องบ่ต้องเขาลงเชือดนะครับถ้าเขาเลี้ยงควายเนื้อเขาก็เหลือตนนะครับย่ำ เขาแบ่งเขาปันไป เขาก็รู้สึกเสียใจนะครับหรือว่าคิดน้ำเพลิน แต่ถ้าเขาเลี้ยงควายงามก็ส่วนมากกะ เพิ่นสิเลี้ยงนะครับเอาประดับบารมีผู้ใดมีงัวมีควายซุมือก็ถือว่า มีบารมีนะครับยิ่งเป็นควายดอน นะครับพี่น้องเลี้ยงกะ เอาตามทุนที่มีนะครับเฮาก็อย่าไปซื้อตัวแพง ครับ จังแม่ตัวหลูนี่ผมซื้อ นะครับได้เจ็ดแปดปีแล้วนะครับซื้อ ในราคาก็หลักหมื่นนะครับบ่แม่นหลัก ที่ว่าสูงสูงอย่างดอกนะครับแต่ว่าเขาเลี้ยง ด้วยความหักความใส่ใจนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอื้อนมดเอื้อนหมอนะครับ เขาพัฒนาเขาก็หาพอพันธุ์ที่ดังๆนะครับเพื่อสิได้ให้ ลูกเพิ่นออกมานะครับ ปีหนึ่งสองปีนะครับความสูงกับสิใหญ่ การให้เนื้อกับสิหลายกล้ามเนื้อกับสิดีนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรก็อย่าเฝ้าท้อก็แล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับสิเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ก็อดสมอดสาเลี้ยงไปนะครับเฮาดูแลเขาดีมือข้างหน้าเขาก็จะดูแลเฮา ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมดอกดิน ชาแนล ขอขอบคุณสุภูสุคน กับที่เข้ามาให้กำลังใจพ้อกันคลิปไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ